ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ติดถนนลาดยางหน้ากว้าง ประมาณ 25-30 เมตรนะครับ เนื้อที่1ไร่2งาน67ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ ที่ดินตั้งอยู่บ้านหนองแหนนะครับ ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ ได้ปลูกยูคาลิปตัสเล็กๆเนี่ยนะครับ กับมันสำปะหลังอยู่นะครับ ขอบเขตนะครับ ตั้งแต่ตรงที่บัตรอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ กว้างไปนู้นนะครับ ประมาณ 25-30 เมตรนะครับไปถึงนู้นเลยนะครับ ติดกับที่ของเพื่อน แล้วก็ลึกยาวเข้าไปด้านหลังนะครับ รูปแปลงก็จะสี่เหลี่ยม นะครับ ไปถึงสวนยางด้านหลังนะครับ รูปแปลงค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แต่พื้นที่ ด้านหน้าก็ต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซนนะครับ ด้านท้ายก็จะสโลปลงไป นะครับ1ไร่2งาน76ตารางวานะครับ ตรงนี้ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ นี่นะครับก็หลักเขตก็ตั้งแต่ตรงสุดสวนมันตรงนี้นะครับ แล้วก็มา นี่นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับว่า น้ำประปามีหรือยังนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ ที่เลยป้ายขาวๆตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ตรงข้ามกันก็เป็นเพื่อนบ้าน ตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับ มี แปลงติดกันไปก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มา ทำสวนนะครับ ติดกันไปเนี่ยนะครับ ติดกันไปเนี่ยที่มองเห็นหลังคาเนี่ยนะครับ มาทำสวนแล้วก็เลยไปนิดนึงก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับ ตรงแท้งน้ำแล้วก็จะมีเป็นร้านของชำนะครับ เป็นร้านค้านะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมด้านหลังนะครับ แต่พื้นที่มันจะสโลปลงด้านหลังนะครับ เราสามารถขุด บ่อด้านหลังแล้วมาถมด้านหน้านะครับทำเป็นบ้านสวน บ้านพัก นะครับ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขาย ด้านหลังไปนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ที่มองเห็นนะครับ แล้วก็เนี่ย นะครับ ที่มองเห็นหลังคาเนี่ยคนละฝั่ง แปลงยูคาตรงนี้นะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้าน นะครับ นี่เลยแปลงนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซนนะครับ 40-50 เซนแล้วก็ จะ slope ลงด้านท้ายนะครับ slope ลงไปด้านท้าย ดินก็เป็นดินดำนะครับเป็นดินทรายดำผสมกับ ดินดำๆนะครับผสมกับทรายนะครับตรงนี้ มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ ไฟฟ้าหน้าแปลงมีเรียบร้อย เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลงก่อนที่จะพาเดินชมพื้นที่ต่อนะครับ รูปแปลงจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านี่กว้างประมาณสัก 25-30 เมตรแล้วก็ลึกยาวเข้ามานะครับด้านท้ายจะกว้างกว่า นะครับมันจะโฉนดจะบานอยู่ด้านท้ายนิดนึงนะครับ ตั้งแต่หน้าเนี่ยตรงเข้ามาประมาณสักครึ่งนึง แล้วก็จะมาบานด้านท้ายนิดนึงนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับ1ไร่2งาน76ตารางวา นะครับตรงนี้ นะครับทางคุณพี่เจ้าของตั้งราคาขายไว้พร้อมโอนนะครับ อยู่ที่ 450,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ ราคาค่อนข้างจะซอฟต์มากเลยนะครับยกแปลง นะครับยกแปลงอยู่ที่ 450,000 บาทราคานี้รวมโอนทั้งหมด นะครับราคานี้รวมโอนทั้งหมดเลยนะครับ 450,000 บาท นะครับ1ไร่2งาน76ตารางวา นะครับตั้งแต่หน้าถนนลาดยางแล้วก็ลึกเข้ามาด้านท้ายแปลง นู่นนะครับที่เป็นสวนมัน ด้านท้ายติดกับสวนยางของเพื่อนนะครับ ติดกับสวนยางของเพื่อนเลยนะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ ปลูกบ้านอยู่อาศัยที่ติดถนนลาดยาง มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแต่น้ำประปา ยังไม่แน่ใจนะครับว่าผ่านหรือยังแต่คิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านด้าน ทิศตะวันออกไปเนี่ยนะครับจากตรงนี้ออกไปประมาณสัก300 เมตรนะครับกับบ้าน ที่อยู่ด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะครับเนี่ยที่มองเห็นหลังคาเนี่ยนะครับมันเป็นหมู่บ้านที่ ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับก็น่าจะ มีน้ำประปาผ่านแล้วนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ สนใจก็เบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับบัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับมารับชม พื้นที่จริงนะครับแล้วก็ คุยกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่น่าสนใจนะครับ เป็นที่เนินแล้วก็ต้องการซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับเนื้อที่1ไร่2งาน76ตารางวาเนี่ยนะครับก็ แวะเข้ามาชมก่อนก็ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะห่างถนนสุวรรณศร นะครับถนนสุวรรณศร33เนี่ยนะครับ เพียงแค่5กิโลเท่านั้นเองนะครับห่างจากถนนสุวรรณศรนะครับ เข้ามาซอย ก่อนจะถึงโรงเรียนพระก่อนจะถึง โรงมันพระปงนะครับ ก่อนจะถึงศาล พ่อพระปงนะครับก็จะมีทาง ถนนเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเส้นโรงเรียนพระปงนะครับ เลยโรงเรียนพระปงเข้ามานะครับจากโรงเรียนพระปงเข้ามาเนี่ยประมาณ2กิโล นะครับ โดยรวมก็จากถนน สุวรรณศรนะครับ33เนี่ยเข้ามาแค่5กิโลเท่านั้นเอง นะครับ ราคานี้ถือว่าย่อมเยามากนะครับในโซนนี้ นะครับ บ้านหนองแหนนะครับ ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นี่นะครับหลักเขตหลักแดนนะครับก็จะมาถึง สุดแค่ทิวสวนมันตรงนี้ นะครับความยาวเข้ามาก็ประมาณสัก จากหน้าถนนเข้ามาประมาณสัก100 เมตรนะครับมาถึงตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้ที่สุดสวนมันตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ตัดตรงไป หาหลักตรงนู้นนะครับด้านท้ายกว้างประมาณสัก35 เมตรนะครับแล้วก็ สี่เหลี่ยมเลยนะครับสี่เหลี่ยม นะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมเลย1ไร่2งานนะครับ67ตารางวา นะครับขายยกแปลงอยู่ที่ 450,000 บาท ราคานี้รวมโอนทั้งหมดนะครับ สนใจนะครับโทร 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับบัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับมารับชมพื้นที่จริง นะครับแล้วก็คุยกับตัวคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่ที่170กิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ห่างสนามบิน สุวรรณภูมินะครับอยู่ที่166กิโลนะครับ ถ้าหาดบางแสนชลบุรีนะครับจะอยู่ที่168กิโลนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทางอยู่ที่123กิโล นะครับ คุณท่านใดนะครับที่สนใจนะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับมารับชม พื้นที่จริงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับ แปลงนี้ราคา น่าจับจองไว้นะครับเพราะว่าที่ดินโซนนี้นะครับปกติก็ไร่หนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณที่300,000 400,000แล้วนะครับถ้าติดถนนลาดยางนะครับ แต่อันนี้ขายยกแปลงนะครับ เนื้อที่1ไร่2งาน67ตารางวานะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 450,000นะครับ ราคานี้บัตรว่าน่าจับจองไว้นะครับที่ติดถนนลาดยาง ราคานี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามานะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สมปรารถนา นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ บัตรขอจบที่ดินนะครับ1ไร่2งาน67ตารางวา ตั้งอยู่บ้านหนองแหนตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่เลยนะครับก็มาถึง ตรงนี้ นี่นะครับก็จะมาสุดที่ คนละฝั่งกับแปลงของเพื่อนนะครับตรงนี้เลย นะครับหน้ากว้างก็กำลังสวยเลย นะครับความยาวก็กำลังดีนะครับ1ไร่2งาน67ตารางวา สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ